สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS In Search of Incredible และ ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้
สวัสดีครับ OverclockzoneTV ครับนัท MyStery ครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรแล้ว เข้ารายการแบบนี้มาประมาณ หลายร้อยเทปแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลง แต่ก็พูดยาวมาเป็นนาทีเลยนะครับอ่ะวันนี้เรามีเคสมาอีกหนึ่งตัวครับ จากทาง ไต้หวันนะครับ ค่ายไต้หวันเลยนะครับ ก็หลายๆคนรู้จักอย่างแน่นอนนั่นก็คือ Thermaltake นั่นเองนะครับ วันนี้จะเป็นรุ่นที่มีชื่อว่า Versa นะครับ ในรุ่น Versa H21 ครับ หน้าตาของเขานี่เลยคร่าวๆ ให้ดูคร่าวๆก่อน ปั๊บ แล้วเดี๋ยวเรามาเจาะกันทีละส่วนเลยนะครับ ผมเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ดีไซน์ด้านหน้านะครับ ก็ ถ้าดูเผินๆเนี่ยผมว่านะ จะมองเป็น Iron Man ก็ยังไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ ผมว่าเขาน่าจะผสมกัน Iron Man Transformer Predator ผสมออกมาเป็นหน้าตาของ TT นะครับเขาจะมาสไตล์อย่างเงี้ย ถ้าใครที่สังเกตเคส TT นะครับ รูปทรงหน้าตาจะออกแนวประมาณนี้นะฮะ มาเริ่มกันที่ด้านบนนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อก็จะมี USB 2.0 1 พอร์ต 3.0 1 พอร์ตนะครับ 3.5 มิลลิเมตรสำหรับหูฟังและก็ไมโครโฟนอย่างละ 1 พอร์ตนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น drive bay 5.25 นะครับ 3 ช่องนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นตะแกรงนะครับ เป็นรูรังผึ้งเล็กๆ ด้านในก็จะมีฟิลเตอร์นะครับกรองฝุ่นอยู่นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ TT ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างบริเวณนี้นี่จะมีการเล่นดีไซน์นิดนึงนะครับ ปั๊บ ก็จะเป็น ผิวเงานะครับแบบ glossy นิดนึง มาดูด้านบนกันบ้างนะครับ ด้านบนก็จะมีปุ่ม reset นะครับ1จุดนะครับ LED บอกสถานะ1จุดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ ด้านบนครับก็จะมีช่องรังผึ้งนะครับ ช่องรังผึ้งไว้ระบายอากาศนะครับ ก็สามารถติดตั้งพัดลม 12 เซนได้ 2 ตัวตรงนี้นะครับ หรือใครจะติดตั้งชุดน้ำ radiator สบายๆ 2 ตอนครับตรงนี้นะครับสำหรับด้านข้างนะครับ ทั้ง2ฝั่งนี่นะครับ เป็นแบบนี้ ปึ๊บ นี่นะครับสองฝั่งไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นด้านหลังของเมนบอร์ดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการจัดเก็บสายนะครับ ก็เป็นฝาทึบนะฮะ ไม่ได้เจาะ window นะครับ แต่ว่าตัวฝาเนี่ยจะมีการปั๊มนูนออกมานะครับ รูปทรง ดีไซน์ตามสไตล์ของเขานะครับ ก็ ปั๊มนูนออกมาสักประมาณครึ่งเซนติเมตรนะครับ วัดจากระยะสายตา อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะมีการปั๊มนูนเหมือนกันนะครับรูปทรงเดียวกันแต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยจะมีเจาะหน้าต่าง window นะครับมาให้ดูด้านในด้วยนะครับเป็นแผ่นพลาสติกใส นะครับสามารถมองเห็นเข้าไปด้านใน ส่วนด้านหลังครับนี่นะครับก็เป็นไปตามมาตรฐานของเคสครับก็จะมี Back IO Panel นะครับ1ช่อง ช่องสำหรับลอดสายยางของชุดน้ำนะครับ2ช่องนะครับพัดลมขนาด12เซน1ตัวนะครับ แล้วก็จะมี Expansion Slot ครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับตามมาตรฐานของเคส Mid Tower แล้วก็จะมีนี่เลยฝาปิดนะครับฝาปิดตัว ที่ยึดการ์ดจอนะครับตรงนี้นะครับเป็นฝาพลาสติกนะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ ป้องกันคนขโมยนะครับถามว่าขโมยการ์ดเหรอขโมยน็อต นะครับด้านล่างก็จะมีพื้นที่ของการติดตั้ง power supply นะครับผมแนะนำนะฮะใครที่จะขโมยน็อตขโมยด้านล่างนี้ดีกว่าง่ายกว่า ยังไม่เลิกนะครับ โอเคด้านล่างสุดตรงนี้นะครับก็จะมีแผ่นกรองฝุ่นนะครับหรือฟิลเตอร์นะฮะเป็นพลาสติกสามารถทำความสะอาดได้ล้างด้วยน้ำได้นะครับ ทีนี้ครับ หลายคนอยากจะเห็นด้านในแล้วนะครับว่ามีการจัดวาง layout ยังไงมีลูกเล่นอะไรมาให้เล่นกันบ้างเปิดให้ดูเลย นะครับปั๊บนี่ฝาก็เปิดออกมาง่ายๆตามมาตรฐานเคสทั่วไป นะฮะ เปิด2ฝั่งเลย นี่นะครับ โอเค ภายในของตัวเคสนะครับก็พื้นที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับพอประมาณพอดีพอดีนะครับตามมาตรฐานชายไทยนะฮะ พื้นที่ของการติดตั้งเมนบอร์ดนะครับสามารถรองรับเมนบอร์ดตั้งแต่ ATX นะครับแล้วก็ลงมาเป็น ITX Micro ATX นะครับก็สามารถรองรับได้สบายๆนะครับพื้นที่ของการติดตั้งการ์ดจอนะครับนี่เลย32 เซนติเมตรนะครับตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่า 31.5 นะครับก็หยวนๆไป ไดเบ 5.25 ครับก็สามารถใส่เข้ามาได้เลยนะครับ3ช่องแล้วก็จะมีตัวล็อกที่สามารถใช้งานได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องยึดน็อตนะครับยุคสมัยนี้ก็เป็นแบบนี้กันหมดแล้วนะครับแล้วก็ล็อกสบายๆง่ายๆนะครับ ถัดลงมานะครับอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นช่องของ SSD นะครับขนาด 2.5 นิ้วนะครับก็จะเป็นถาดออกมาอย่างนี้นะฮะ วาง SSD เข้าไปแล้วก็ตัวนี้ต้องขันน็อตนะครับไม่มีสลักยึดมาให้นะฮะ4จุด4มุมนะครับก็ให้มา3ช่องนะครับ ส่วนด้านล่างลงมานะครับด้านล่างอันนี้เป็นอุปกรณ์ bundle นะฮะเดี๋ยวว่ากันทีหลัง ด้านล่างนะครับก็จะเป็นสำหรับฮาร์ดดิสก์ตัวใหญ่นะครับโอ้ด้านนี้ด้านหน้าเลยนะครับฮาร์ดดิสก์ตัวใหญ่ขนาด 3.5 นะครับก็ มีสลักมาให้นะครับเวลาติดตั้งก็วางฮาร์ดดิสก์แล้วก็ดึงถาดนะครับแล้วให้ตรงสลักมันแล้วดันเข้านะครับ แล้วก็เสียบฮาร์ดดิสก์เข้าไปใน rack นะครับแค่นี้นะครับก็ให้มา3ช่องเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์ bundle ครับ ในถุงก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ นี่1เล่มนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็จะมีสกรูนะครับ1ถุงนะครับแล้วก็จะเป็นพวก cable tie นะครับสายรัดต่างๆเอาไว้ตกแต่ง ตัวเคสนะครับ ประมาณ 4 5 6 7 8 เส้นนะครับแล้วก็จะมีฝาปิดตัว expansion slot นะครับ1อัน นะฮะไม่มีละ ทีนี้ครับเรามาว่ากันในส่วนของมาช้านะครับถามว่าอะไรสาย <laughs> กล้าเล่นเนาะพวกนี้นะครับในส่วนของสายเนี่ยก็จะมีมาครบเลย HD Audio USB 2.0 USB 3.0 นะครับ Reset Switch Power Switch Hard Disk LED แล้วก็ Power LED นะครับอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา นี่เลยครับ ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้มาแบบจัดเต็มเต็มจริงๆนะครับเสียบปลั๊กก็คือมีจอมีเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับ ก็ พื้นที่เนี่ยสังเกตได้เลยว่าเราใช้ตัวใหญ่ๆนะครับยกเว้นเมนบอร์ดที่ตัวนี้เมนบอร์ดเป็น ATX นะครับ ASRock B85 นะฮะ เป็น ATX ที่ผอมๆนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนเด็กๆไม่ค่อยกินข้าวนะครับใช่เหรอนะฮะ สำหรับการ์ดจอนะครับติดตั้งแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือประมาณ 4-5 เซนนะฮะ บึกบึ้มนะครับรวมไปถึง Heatsink นะครับชุดระบายความร้อนเนี่ยตรงนี้เนี่ยตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าสามารถใส่ Heatsink ที่มีความสูงประมาณ 155 มิลลิเมตรหรือ 15.5 เซนนั่นเองนะครับ Heatsink ตัวนี้ 159 มิลลิเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะสามารถปิดฝาได้ไหมเมื่อกี้ผมลองแล้วปิ่มๆพอดีเป๊ะนะครับแต่ถ้า 160 มิลลิเมตรนี่ไม่ได้แน่นอนนะครับ power ครับสบายๆนะฮะ เดี๋ยวผมลองปิดฝาให้ดูนะครับปิดแล้วมันจะเป็นยังไงนี่ ปึ๊บ ชวบชวับนะฮะ ปึ๊บ คือมันโชคดีอย่างหนึ่งนะครับเคสตัวนี้เนี่ยมันมีการ ปั๊มนูนออกมานะครับแล้วมารับช่วงของ heatsink พอดีเลยนะครับแต่ถ้ามันเกินกว่านี้แล้วถ้าตัดตามสเปคจริงๆเนี่ยมัน 155 มิลลิเมตรมันไม่น่าจะได้นะครับโอเค เดี๋ยวถอดออกให้ดูอีกทีนึง ปั๊บ นะฮะ นอกจากนี้เนี่ย ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของนี่เลย SSD นะครับนี่ ออกแบบมาอย่างดีนะครับปึ๊บ เสียบเข้าไป เรียบร้อย มีจุดสังเกตนิดนึงนะครับจะอยู่ด้านหลัง เคสส่วนใหญ่เนี่ยจะเจาะด้านหลังตรงนี้สำหรับการติดตั้ง heatsink นะครับบางตัวเนี่ยจะมีขาล็อกที่อยู่ด้านหลังนะครับที่ต้องเป็นฐานเข้าไปก่อนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยตัวนี้นะครับ มีการเจาะรู นะครับเจาะรูบริเวณของช่องตรงนี้นะฮะ คาดเคลื่อนไปนิดนึงนะครับน่าจะมีเพิ่มออกมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับเขาขี้งกตรงนี้ไปหน่อยลองสังเกตดูนะครับตัว heatsink เนี่ยมันจะมีหมุดยึด4จุดนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันไม่ใช่เป็นแบบหมุดยึดนะครับเป็นแบบขันน็อตจากด้านหลังเข้าไปเนี่ยแย่เลยนะครับตรงนี้มันจะขันไม่ได้เลยนะลำบากเลยล่ะคืออาจจะต้องประกอบ heatsink นะครับก่อนที่จะมาวางเมนบอร์ดนะครับหรือถ้าจะถอดเมนบอร์ดคุณก็ต้องจะถอด heatsink เนี่ยคุณก็ต้องถอดทั้งเมนบอร์ดออกไปเลยนะฮะ เป็นไงครับได้เห็นกันเป็นแบบเต็มๆเลยนะครับวันนี้จัดชุดใหญ่มาให้แบบ สนั่นนะผมบอกได้เลยว่าสนั่นนะครับก็ ตอนนี้ทุกอย่างมันมีพร้อมนะครับหลังจากนี้เคสรุ่นต่อไปเราก็จะพยายามให้มันครบอย่างนี้นะครับก็สำหรับ Thermaltake Versa H21 ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเคสขนาด Mid-Tower ที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับก็สามารถรองรับได้ สบายๆเลยนะครับแล้วก็คนที่กำลังมองหาเคสขนาดนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับอีกหนึ่งตัวที่สามารถเอาไปเก็บตัดสินใจได้นะครับสำหรับVersa H21 ตัวนี้วันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Thermaltake Technology นะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ Unbox แล้วก็ Review ให้แฟนๆชาว Overclock Zone ได้ดูกันนะครับ วันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ